สวัสดีค่ะ ขออธิบายเพิ่มเติมในการหาคะแนนเทอม 2 นะคะ เนื่องจากโปรแกรม Bookmark ตัวนี้ค่ะ เวลาเราประมวลผลเสร็จแล้ว มันจะสรุปคะแนนให้เป็น 100 คะแนนนะคะ ดังนั้นถ้าเราจะไปกรอกข้อมูลปพ6อะค่ะ ซึ่งเขาต้องการคะแนนเทอม 2 ด้วย คุณครูเลยจะต้องเอาคะแนนที่ว่าจากที่ว่าลิงก์ส่งไปให้แล้วนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างอันนี้ของเด็กคนนี้นะคะเอาคะแนนมากรอก ก็คือในช่องนี้ภาษาไทย 93 ตัวนี้ค่ะ ให้เอามากรอกในคะแนนรวมตรงนี้ในแถวนี้ทั้งหมดนะคะ ก็หมายความว่าเอาคะแนนทั้งแถวเนี้ยซึ่งจะต้องกรอกให้ตรงวิชานะคะ เอามาใส่ในช่องหลังสุดนี้นะคะ หลังจากนั้นให้คุณครูไปเอาคะแนนเทอม1ที่เราใส่ไว้ในปพ6แล้วอะค่ะ มากรอกลงไปในตัวนี้นะคะ ส่วนในสีชมพูนี้ค่ะ คุณครูไม่ต้องเข้าไปลบอะไรทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าได้ใส่สูตรคำนวณไว้แล้ว และมันจะมีกรณีที่ว่าเด็กบางคน อย่างเช่นคนนี้นะคะ เด็กคนนี้ได้คะแนนมาเกิน 100 คะแนน100 คะแนนนะคะ ดังนั้นเราจะต้องแก้ไขเด็กคนนี้ วิธีการแก้ก็คือ ให้คุณครูมาปรับคะแนนตัวนี้นะคะ คะแนนรวมของ 100 คะแนนตัวนี้อาจจะลดให้เด็กเหลือสัก 90 นะคะ เพื่อให้คะแนนเทอม 2 มันลดลง นะคะ เพราะถ้าครูไม่ปรับอย่างนี้เรา มันจะเกิน 100 ซึ่งมันไม่ได้อยู่นะคะ เหมือนเด็กคนนี้ด้วย ค่าคะแนนเขาเกิน 100 อาจจะลดตัวนี้เป็น 84 นะคะ ตัวโปรแกรมที่ปัด เป็น 100 น่าจะเพราะว่าในตัวระบบอะค่ะ มันมีการปัดทศนิยม ซึ่งตรงนั้นนะคะ แจนไม่สามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลได้ เลยก็ต้องแก้ไขปรับคะแนนกันแบบนี้นะคะ ลองทำดูนะคะ